ช่างคะ รถฉันยางรั่วค่ะ ช่างช่วยปะยางให้ฉันหน่อยนะคะ
เอ้านี่คุณหมอซีนหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ ใช่ค่ะ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ
สงสัยหมอคงจำผมไม่ได้ครับคือเมื่อสองวันก่อนอ่ะผมไปโรงพยาบาลมาก็หมอนี่แหละครับที่เป็นคนรักษาผมอ่ะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
เอองั้นคุณช่วยรีบปะยางให้ฉันหน่อยนะคะ ฉันต้องรีบไปประชุมต่อค่ะ
ได้เลยครับแต่คุณหมอต้องจ่ายค่าจอดรถก่อนนะครับยี่สิบบาท
ฮะ ฉันมาปะยางต้องเสียค่าจอดรถด้วยเหรอคะ
เสียสิครับผมไปโรงพยาบาลคุณน่ะผมยังต้องจ่ายเลย
โอเคค่ะ
<laughs> ครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ เอ่อแล้วคุณหมอจะปะแบบธรรมดาหรือปะแบบพรีเมียมดีครับ
เอ่อ คืออะไรยังไงอะคะ
ถ้าปะแบบธรรมดาเนี่ยสองร้อยบาทครับรุ่นน้องผมเป็นคนปะให้ปะเสร็จก็ไม่มีประกันหลังการปะครับแต่ถ้าปะแบบพรีเมียมนะครับห้าร้อยบาทผมเป็นคนปะให้กับมือเลยครับปะเสร็จมีประกันหลังการปะและไม่รั่วซ้ำอย่างแน่นอนครับ
ก็ได้ค่ะ งั้นเอาแบบพรีเมียม แต่คุณช่วยเร่งมือหน่อยนะคะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจเช็คสภาพรถก่อนนะครับ
ตรวจเช็คอะไรอะคะ
ก็ตรวจเช็คสภาพภายในไงครับว่าอะไรมันผิดปกติบ้างอะไรมันมีปัญหาบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ ฉันแค่มาปะยางรถนะคะ
ผมรู้ครับผมรู้แต่หลักการเนี้ยผมก็เรียนรู้มาจากโรงพยาบาลคุณเนี่ยแหละครับ
หลักการอะไรอะคะ
ก็ต้องดูแลคุณให้ถึงที่สุดไงครับครั้งที่แล้วอ่ะนิ้วผมโดนบาดนิดเดียวเองพวกคุณยังให้ผมตรวจทั้งเลือดตรวจทั้งฉี่เลยครับแถมยังให้ตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ อีก เออ
โอเคค่ะ ก็ได้ก็ได้ งั้นคุณช่วยเร่งมือให้หน่อยนะคะ
ได้เลยครับงั้นคุณหมอรอสักครู่นะครับ
สักครู่ค่ะ
อ๋อสักครู่สักครู่ คันไหนครับ
คันนี้ค่ะ
โอเคครับ
ช่างคะช่าง เป็นไงบ้างคะ
อาการหนักเลยครับ ผมอยากให้เจ้าของรถทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
ถึงขั้นต้องทำใจเลยเหรอคะ
ใช่ครับท่อสูบน้ำมันตันต้องเปลี่ยนครับถ้าแบรนด์ในประเทศก็ ห้าพัน ครับแต่ถ้าแบรนด์นำเข้าก็หมื่นหนึ่งครับไม่ทราบว่าหมอจะเอาแบบไหนครับ
งั้น เอาแบบหมื่นหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ช่วยเร่งให้เร็วๆหน่อยนะคะ
ได้ครับงั้นช่วยเซ็นเอกสารหน่อยนะครับ
ฮะ ต้องเซ็นเอกสารด้วยเหรอคะ
ใช่ครับมันเป็นเอกสารยินยอมนะครับถึงแม้คุณหมอจะทำการเปลี่ยนอะไรแล้วก็ตามแต่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะกลับมาใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันอาจจะมีภาวะอื่นๆแทรกซ้อนได้ครับแล้วก็ไม่สามารถคืนเงินได้ในทุกกรณีครับ
เอ้า ได้ไงอะ
ก็เหมือนตอนที่ผมไปรักษาที่โรงพยาบาลไงครับหมอรักษาไม่หายหมอก็ไม่คืนเงินผมนี่ครับ
งั้นฉันไม่ซ่อมแล้วค่ะ เอากุญแจรถฉันคืนมา
แต่ว่าทางเราได้ออกเอกสารให้แล้วนะครับแถมตรวจเช็คไปแล้วด้วยทั้งหมดก็ หกหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับ
ฉันมาปะยางรถแค่นี้เนี่ยนะหกหมื่นกว่าบาทได้เหรอ
ก็ขนาดผมเป็นหวัดนิดหน่อยไปโรงพยาบาลยังโดนไปหมื่นกว่าเลยครับ
โอเคค่ะ ฉันจ่ายก็ได้ค่ะ
ชำระเงินรบกวนไปที่แผนกการเงินนะครับตึกอยู่ตรงข้ามชั้นหกห้องหกศูนย์สามครับแฟนผมเป็นการเงินอยู่ที่นั่นเชิญครับ ขวาขวา ขวาเออ สาใจเงาอ่ะ ไปหาคิงคิงก็บอกหาใจอ่ะคิงก็บอกว่าเออกรุณาไปปุ่นค่ะเออเออไปนู่นค่ะไปนู่นค่ะอย่างเงี้ยเออนี่ไงมึงก็โดนอย่างงี้บ้างเป็นยังไงล่ะเออไปโรงพยาบาลมึงก็บอกไปทางนู้นค่ะอ่านป้ายออกไหมคะเนี่ยอ่านป้ายออกไหมเชิญทางนู้นค่ะ เฮ้น้องไปทางนี้ค่ะทางนี้
Okay. Yeah.